Everlasting Kwang Channel.
Hello World ค่ะทุกคน part นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ แปด แล้วนะคะในการติวสอบ ITPE นะคะ part นี้เป็น part ของ Network หรือว่าเครือข่ายนะคะ ก่อนจะไปติว part นี้นะคะเหมือนเดิมนะคะรบกวนกด Like ให้คลิปนี้นะคะ กด Subscribe เพื่อติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปความรู้ด้าน ไอ ที ใหม่ๆนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่า part ด้าน Network เนี่ยเราควรเน้นอะไรบ้างนะคะอ่ะข้อสอบ สอง ข้อนี้นะคะ อยู่ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง โจทย์ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับความจำความเข้าใจ หรือจะเป็นเชิงของความหมายต่างๆที่จะถาม เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักทฤษฎีหรือว่าอาจจะเออถ้าโจทย์เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยอาจจะต้องจดจำไปตอบเนาะจะได้ประหยัดเวลาในการอ่านโจทย์แล้วก็ตอบคำถามด้วยนะคะอ่ะอย่างข้อแรกนะคะ ข้อใดต่อไปนี้อธิบายเกี่ยวกับหน่วยเก็บออนไลน์หรือว่า online storage ได้อย่างเหมาะสมนะคะ ข้อ A คือเครือข่ายส่วนตัวเสมือนใช่ไหมเอ่ย เป็น virtual private network ไหมคะ ที่สร้างการเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือเป็น B คือบริการที่ให้ใช้พื้นที่ดิสก์เพื่อจัดเก็บข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ A ก็คล้ายๆจาก B เนาะ เป็นหน่วยจัดเก็บออนไลน์นะคะ ข้อ C คือซอฟต์แวร์ที่ถูกแจกจ่ายหรือจำหน่ายผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเนาะเป็นซอฟต์แวร์นะคะ หรือเป็นเกมคอมพิวเตอร์ที่ผู้เล่นหลายคนสามารถเล่นพร้อมกันได้ผ่านอินเทอร์เน็ตคะ อันนี้น่าจะเป็นเกมออนไลน์เนาะนะคะอ่าข้อไหนคะ ลองเดาสิคะ ข้อ B นะคะก็ตรงตัวเนาะคือหน่วยจัดเก็บออนไลน์ ก็จะเป็นพื้นที่ดิสก์นั่นแหละค่ะ เป็นตัวจัดเก็บเหมือนเก็บข้อมูลบน พี ซี บนโน้ตบุ๊กก็จะใช้ฮาร์ดดิสก์ถูกไหมคะอ่าก็จะเป็นคำว่าดิสก์เหมือนกันเนาะนะคะ เป็นหน่วยจัดเก็บออนไลน์ จัดเก็บบนอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ข้อถัดมานะคะ ระบบการสื่อสารข้อมูลเคลื่อนที่หรือว่า Mobile Communication System ในข้อใดต่อไปนี้ที่ไม่เพียงแต่ให้ความเร็วในการสื่อสารที่สูงกว่า แอล ที ดี แต่ช่วยให้มีจำนวนอุปกรณ์ที่มาเชื่อมต่อได้มากขึ้น และยังมีระยะเวลารอหรือว่า lag time ลดลงนะคะอลองตอบสิคะบล็อกเชนหรือเปล่าคะ <laughs> หรือ เอ็ม วี เอ็น โอ คืออะไรนอนะคะ แปด เค ไหมนะคะ ภาพเสียง สี่ เค แปด เค หรือเปล่านะคะ หรือว่า ห้า จี นะคะ ห้า จี เป็นการสื่อสารไหมนะคะอ่าโอเค ตอบนะคะ ข้อ D นะคะ ห้า จี นั่นเองนะคะ ระบบที่มีการสื่อสารได้อย่างรวดเร็วนะ ปัจจุบันนี้ไป ห้า จี แล้วใช่ไหมคะ อ่ะข้อนี้นะคะมีอยู่ใน สาม ปีเลยก็คือ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะโจทย์มีอยู่ว่าขณะที่นาย A ส่งอีเมลถึงนาย X เขาได้ตัดสินใจว่าจะส่งอีเมลดังกล่าวให้นาย Y และนาย Z เพื่อใช้อ้างอิงด้วย อย่างไรก็ตามนาย A ไม่ต้องการให้ทั้งนาย X และนาย Y ทราบว่านาย Z ก็ได้รับอีเมลฉบับนั้น ข้อใดต่อไปนี้แสดงการจับคู่ระหว่างผู้รับกับรูปแบบการจัดส่งได้อย่างเหมาะสมเพื่อให้ได้ผลตามเงื่อนไขที่ระบุข้างต้น อ่าทีนี้เราต้องมาดูนะคะคำนิยามของคำว่า to ซี ซี บี ซี ซี ในการส่งอีเมลคืออะไรนะคะ เราจะสังเกตว่าในช่องการส่งอีเมลของเราเนี่ยจะสามารถระบุผู้รับได้อยู่ สาม แบบ ก็คือ to ซี ซี แล้วก็ บี ซี ซี นั่นเองนะคะ to ก็คือถึงถึงใครก็ระบุอีเมลเข้าไป คนที่ได้รับเนี่ยก็ควรที่จะตอบกลับคนที่ส่งนะคะ เพราะเขาส่งตรงถึงคนนั้น ส่วน ซี ซี เนี่ยย่อมาจาก Carbon Copy นะคะ ซึ่งก็หมายถึงสำเนาที่จะส่งให้อีเมล address ที่คุณกรอกลงไปในช่อง ซี ซี เนี่ยก็จะได้รับข้อความที่เหมือน to ทุกประการเลยนะคะ แต่เป็นเพียงสำเนาเท่านั้นต่างจากช่อง to นะคะ ที่จะต้องส่งกลับเนาะตอบกลับ แต่ว่า ซี ซี เนี่ยไม่ต้องตอบกลับก็ได้ค่ะ ส่วน บี ซี ซี นะคะ ย่อมาจาก Blind Carbon Copy นะคะ Blind ซ่อนไม่ให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หมายถึง email address ที่กรอกในช่องนี้จะได้รับข้อมูลเป็นสำเนาเหมือนกับ ซี ซี ทุกประการเลยค่ะ เพียงแต่จะไม่มีใครทั้งในช่อง to แล้วก็ในช่อง ซี ซี เนี่ยเห็นว่ามีใครได้รับเมลในช่อง บี ซี ซี บ้าง แต่ บี ซี ซี ก็จะเห็นทุกคนเลยนะ ในช่อง บี ซี ซี ด้วยกันเองนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้โจทย์ก็บอกว่า ขณะที่นาย A เนี่ยส่งอีเมลถึงนาย X เขาได้ตัดสินใจว่าจะส่งให้นาย Y และนาย Z เพื่อใช้อ้างอิงด้วย Y กับ Z ก็ต้องเป็น ซี ซี ใช่ไหมคะ ไว้อ้างอิงเนาะ อย่างไรก็ตามนาย A ไม่ต้องการให้ทั้งนาย X และ Y เนี่ยค่ะ ทราบว่า Z ก็ได้รับด้วย เออ Z ได้รับด้วย เพราะฉะนั้น Z ก็ควรที่จะไปอยู่ที่ไหนคะ คนอื่นทราบว่า Z ก็ได้รับ ก็ Z ก็ควรที่จะไปอยู่ใน บี ซี ซี เนาะนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนช่อง ซี ซี เนี่ยค่ะ ควรที่จะมีใครคะที่เหลือก็คือนาย Y ใช่ไหมคะ นาย Y เพราะว่าตัว X ก็คือ A เนี่ยส่งถึง X โดยตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้ออะไรถูกคะ ข้อ A นะคะ ก็คือ A เนี่ยส่งไปหา X โดยตรงเนาะ แล้วก็ ซี ซี ไปถึง Y นะคะ ตอนแรกถ้าเราอ่านแค่นี้เราก็จะคิดว่า ซี ซี ไปถึง Y กับ Z เพื่อใช้อ้างอิงด้วย แต่ว่า A ไม่ต้องการให้ X และ Y เนี่ยทราบเนาะ ไม่ต้องการให้คนในช่อง To กับช่อง ซี ซี ทราบว่าใน Z ก็ได้รับด้วย เพราะฉะนั้นใน Z ก็ต้องอยู่ใน บี ซี ซี นะคะอ่าข้อ A ถูกต้องนะคะ ถัดมานะคะ ข้อนี้เนาะ เป็นข้อสอบในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นการสื่อสารระหว่าง พี ซี เซิร์ฟเวอร์ อุปกรณ์สื่อสาร เครื่องพิมพ์ และอื่นๆ ข้อใดต่อไปนี้เป็นตัวอย่างที่จำเป็นต้องใช้เครือข่าย แวน เราเรียนกันมาแล้วเนาะ เครือข่ายมีอะไรบ้างคะ LAN MAN แวน นะคะ LAN คือเครือข่ายยังไงคะ อ่า เครือข่ายเฉพาะในองค์กรใช่ไหมคะ นะคะ ถ้าอยากเอาองค์กรต่างๆมาเชื่อมโยงกันคือ เป็น แมน นะคะ อ่า ถ้าอยากเอาเอ่อหลายๆที่ข้ามประเทศเนี่ยมาเชื่อมโยงกันก็จะกลายเป็นอินเทอร์เน็ตหรือว่า แวน นั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะ ข้อ A กล่าวถูกไหม ในห้องเซิร์ฟเวอร์ พี ซี และเซิร์ฟเวอร์เชื่อมต่ออยู่กับฮับเครือข่ายเดียวกัน และเว็บเพจแนะนำภาพรวมของบริษัทถูกอัปโหลดไปยังเซิร์ฟเวอร์นะคะ อันนี้น่าจะภายในบริษัทเนาะ โน้ตบุ๊ก พี ซี เชื่อมต่อไปยัง Access Point ในเครือข่าย แลน ภายในมหาวิทยาลัยนะคะ นี่น่าจะเป็น แลน เนาะ และเอกสารประกอบการสอนถูกดาวน์โหลดจากเว็บเซิร์ฟเวอร์ซึ่งอยู่ในมหาลัยเดียวกันนะคะ น่าจะเป็น แลน เนาะนะคะ อ่ะ ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เชื่อมต่ออยู่กับเครือข่าย แลน ของสำนักงานใหญ่ที่โตเกียว โอเค อันนี้ในโตเกียวเนาะ ถูกเข้าถึงด้วย พี ซี จากสำนักงานสาขาในโอซาก้า อันนี้คือต่างที่เลยนะคะ เป็น แลน แต่เป็น แลน ต่างที่นะ มาเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นข้ออะไรคะ อ่า ข้อ C นะคะ ถูกต้องแค่ข้อเดียว ข้ออื่นเป็น แลน นะคะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นของปี สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งผ่านมานะคะ ข้อนี้นะคะจะเป็นความรู้ความเข้าใจ เพราะว่าเขาให้อธิบายคุณลักษณะของ แอล พี ดับเบิลยู เอ ซึ่งถ้าเราไม่รู้คำศัพท์เนี่ย เราก็จะตอบไม่ได้เนาะ แล้วเราก็จะเสียเวลาในการอ่านโจทย์ข้อนี้เยอะมากเลยนะคะ เพราะโจทย์ choice เนี่ยยาวมากนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็เป็นความรู้เสริมแล้วกันเนาะ ถ้าข้อนี้ไม่ได้ก็แนะนำว่าให้ข้ามไปทำข้ออื่นไปก่อนนะคะ แอล พี ดับเบิลยู เอ นะคะ ถ้ามีข้อสอบข้อนี้ออกอีกในปีนี้หรือว่าปีข้างหน้านะ ก็ให้จำไปแล้วกันนะคะ อ่ะ ย่อมาจาก Low Power Wide Area Network หรือว่า แอล พี ดับเบิลยู เอ เอ็น เนี่ย แอล พี แวน เนี่ยนะคะ เป็นการสื่อสารไร้สายแบบวงกว้างที่ใช้พลังงานต่ำ ออกแบบเพื่อใช้สื่อสารระหว่างเครื่องจักร เอ็ม ทู เอ็ม และ ไอ โอ ที จุดแข็งคือลดใช้พลังงานนะคะ สื่อสารระยะไกลขึ้น ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าใช้เครือข่ายมือถือด้วยนะคะ อ่ะ โอเคเนาะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายที่อาจารย์ก็ไป search หามานั่นแหละค่ะ แล้วเราลองอ่านดูสิคะว่าข้อ A ถึงข้อ D เนี่ย ข้อไหนใกล้เคียงและเหมาะสมที่อธิบายคุณลักษณะของ แอล พี ดับเบิลยู เอ มากที่สุดนะคะ อ่า โอเคนะคะ ข้อ B ใช่ไหมคะ ก็คือเครือข่ายสื่อสารไร้สายที่ครอบคลุมบริเวณวงกว้าง ขณะที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และแม้ว่าความเร็วในการสื่อสารจะน้อยกว่าที่ใช้ในระบบเครือข่ายเคลื่อนที่ แต่ว่าก็ใช้พลังงานต่ำนะคะ ช่วยให้สามารถทำงานด้วยแบตเตอรี่ธรรมดาได้เป็นระยะเวลายาวนานนับปี และยังสามารถสื่อสารกันได้ในระยะทางมากถึงหลายกิโลเมตรนะคะ อ่า อันนี้ตรงที่สุดเนาะ อ่ะ ข้อถัดมานะคะ ข้อใดต่อไปนี้เป็นโปรโตคอลที่ถูกใช้เพื่อประสานจังหวะหรือว่า synchronization นาฬิกาภายในของเครื่องคอมพิวเตอร์ให้ตรงกับเวลาของนาฬิกาที่ใช้อ้างอิงหรือว่า reference clock บนเซิร์ฟเวอร์ผ่านทางเครือข่ายเนาะนะคะ อันนี้เป็นข้อสอบในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เราเข้าใจในส่วนของคำศัพท์แล้วกันนะคะ เอฟ ที พี คืออะไรคะ อ่า มันเป็นโปรโตคอลหนึ่งนะที่ใช้ในการส่งไฟล์นะคะ File Transfer Protocol เนาะ เอ็น ที พี คืออะไรคะ อาจารย์หามาให้แล้วเนาะนะคะ Network Time Protocol ก็คือโปรโตคอลสำหรับเทียบเวลามาตรฐานและตั้งค่าเวลาบนเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นๆผ่านระบบเครือข่ายนั่นเองเนาะอันนี้นะคะ น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกเนาะ ส่วน ป๊อป เป็นโปรโตคอลในการรับอีเมลนะคะ ส่วน เอส เอ็ม ที พี เป็น Send Mail Transfer Protocol นะคะ ก็เป็นโปรโตคอลในการส่งอีเมลนั่นเองนะคะ สรุปก็คือข้อ B นะคะ เอ็น ที พี เนาะ Network Time Protocol นะคะ ข้อถัดมานะคะ ข้อใดต่อไปนี้อธิบายเกี่ยวกับ แวน ได้อย่างเหมาะสมที่สุด อ่า แวน คืออะไร เมื่อสักครู่นี้อาจารย์อธิบายไปคร่าวๆแล้วเนาะนะคะ ข้อ A นะคะ คือเครือข่ายเสมือนส่วนตัวหรือว่า วี พี เอ็น ที่ใช้ผ่านอินเทอร์เน็ต สอง คือเครือข่ายที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศเข้าด้วยกัน แต่ไม่รวมถึงเครือข่ายที่เชื่อมต่อระหว่างภูมิภาคต่างๆในประเทศ นะคะ คือเครือข่ายที่ใช้บริการเครือข่าย Network Service จากผู้ประกอบการเครือข่าย เพื่อเชื่อมต่อสถานที่ที่อยู่ห่างไกลเข้าด้วยกัน ตัวอย่างเช่น ระหว่างสำนักงานใหญ่กับสาขาหน่วยงานนั้นๆ หรือเป็นข้อดีไหม คือชื่อแบรนด์ซึ่งกลุ่มอุตสาหกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุน ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง ที่ถูกใช้ในเครือข่ายแลนไร้สายมอบให้อุปกรณ์ต่างๆ ที่ยืนยันแล้วว่าสามารถเชื่อมต่อได้จริง อ่านจดไปก็ดูงงไปนะคะ ดูเฉลยกันเลยแล้วกันเนาะนะคะ เครือข่าย แวน ก็คือเครือข่ายที่ บริการเครือข่ายจากผู้ประกอบการเครือข่าย เพื่อเชื่อมต่อสถานที่ที่อยู่ห่างไกล อันนี้ก็เป็น keyword เนาะ เชื่อมต่อสถานที่ที่อยู่ห่างไกลเข้าด้วยกันเนาะ น่าจะข้ามประเทศ ระหว่างสำนักงานใหญ่ของบริษัทหนึ่งนะคะ กับสาขาย่อยๆที่อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นข้อสอบในปี สองพันสิบเก้า ข้อใดต่อไปนี้อธิบายเกี่ยวกับ แอล ที อี ในการสื่อสารแบบไร้สายได้อย่างเหมาะสม อันนี้อาจารย์หาข้อมูลมาให้แล้วนะคะว่า แอล ที อี คืออะไรนะคะ แอล ที อี เนี่ยย่อมาจาก Long Term Evolution นะคะ เป็นเทคโนโลยีสื่อสารไร้สายความเร็วสูง เพื่อใช้กับอุปกรณ์สื่อสารไร้สายไม่ว่าจะเป็นพวกโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟน เครื่องรองรับสัญญาณอะไรพวกนี้ที่รองรับสัญญาณได้นะคะ ก็จะใช้เครือข่ายที่เรียกว่า แอล ที อี นะคะ ข้อใดตรงที่สุดคะ A ถึง D ข้อ C นะคะ ก็คือมาตรฐานการสื่อสารไร้สายสำหรับโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ทำให้สามารถสื่อสารข้อมูลได้รวดเร็วกว่า สามจี นั่นเองนะคะ อ่า โอเคนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ part ของ Network หรือว่าเครือข่ายนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นทฤษฎีที่เราจะต้องทำความเข้าใจ หรือว่าจดจำคำศัพท์ต่างๆ เพื่อไปตอบคำถามให้ได้ อาจารย์ก็ไกด์แล้วเนาะว่ามีข้อสอบประมาณเนี้ยในเรื่องของ Network เนี่ยเราก็ไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ก่อนจะจากกันในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ กด Subscribe เพื่อติดตามช่องอาจารย์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามความรู้ด้าน ไอ ที ใน อี พี ถัดไปนะคะ เจอกันค่ะ